ตอนนี้ประธานาธิบดีฟิลิปปินส์ประกาศยุติร่วมงานสังสรรค์คริสต์มาสนะคะเพื่อร่วมไว้อาลัยให้แก่ประชาชนกว่า 650 คนที่ต้องเสียชีวิตจากเหตุพายุโซนร้อนวาชิพัดถล่มเกาะมินดาเนาทางใต้ของประเทศซึ่งทางการก็พยายามอธิบายถึงสาเหตุที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากค่ะ เจ้าหน้าที่ทางการของฟิลิปปินส์พยายามอธิบายถึงสาเหตุที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตมากถึง 652 คนจากเหตุพายุโซนร้อนพัดถล่มเกาะมินดาเนาทางตอนใต้ของฟิลิปปินส์เมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาว่าเป็นเพราะพายุที่มักไม่ค่อยเกิดขึ้นในพื้นที่แถบนี้ระบบการเตือนภัยที่แย่สิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงและความชะล่าใจของประชาชนโดยขณะนี้ยังมีผู้สูญหายอีกหลายร้อยคน หมู่บ้านหลายแห่งในเมืองคากายันเดโอโรและเมืองอิลิกันถูกพายุพัดถล่มพังราบไปทั้งหมู่บ้านค่ะทั้งสองเมืองนี้เป็นเมืองท่าที่อยู่ระหว่างทะเลและแนวเขารวมทั้งตั้งอยู่บนปากแม่น้ำขนาดใหญ่หลายสายด้วยดังนั้นจึงเป็นจุดเสี่ยงที่จะเกิดน้ำท่วม นอกจากนี้พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบหนักที่สุดหลายแห่งเป็นหมู่บ้านที่สิ่งปลูกสร้างก่อสร้างด้วยวัสดุที่ไม่แข็งแรงอยู่บนดินที่เป็นตะกอนของแม่น้ำซึ่งจับตัวกันอย่างหลวมๆดังนั้นเมื่อเกิดน้ำท่วมฉับพลันบ้านเรือนจึงถูกพัดพาไปโดยง่าย อีกเหตุผลหนึ่งก็คือเกาะมินดาเนามักไม่ถูกพายุรุนแรงพัดถล่มต่างจากเกาะลูซอนทางตอนเหนือของประเทศซึ่งจะถูกพายุถล่มเป็นประจำดังนั้นเมื่อผู้คนได้รับคำเตือนเกี่ยวกับพายุจึงชะล่าใจและไม่ได้เตรียมพร้อมรับมือ ขณะที่ทำเนียบประธานาธิบดีก็ออกมาระบุนะคะว่านายเบนิกโน นอยนอยอาคิโนประธานาธิบดีฟิลิปปินส์ได้ยุติการสังสรรค์ร่วมกับกลุ่มเจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคงระดับสูงที่บ้านพักของเขาเมื่อวานนี้เพื่อแสดงความเสียใจต่อเหตุภัยพิบัติทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นหลังจากมีข้อกล่าวหาว่าเขากำลังจัดงานเลี้ยงสังสรรค์ในขณะที่ประชาชนทั่วประเทศไว้อาลัยต่อผู้เสียชีวิตหลายร้อยคนค่ะ
มีพยากรณ์นะคะว่าในช่วงวันที่ 21 ธันวาคมนี้พายุ โซนร้อนวาชิก็จะพัดมาถึงประเทศมาเลเซียค่ะแล้วก็อาจจะส่งผลอิทธิพลมาถึงพื้นที่จังหวัดนราธิวาสของไทยด้วยซึ่งทางผู้อำนวยการสถานีอุตุนิยมวิทยานราธิวาสแจ้งประชาชนบอกว่าอย่าตื่นตระหนกกับพายุโซนร้อนวาชิซึ่งประเทศไทยตอนล่างจะได้รับผลกระทบบ้างจากปริมาณฝนที่ตกเพิ่มมากขึ้นค่ะนายมณีอุทรักษ์ผู้อำนวยการสถานีอุตุนิยมวิทยานราธิวาสแจ้งถึงประชาชนในพื้นที่นราธิวาสบอกว่าขออย่าให้ตื่นตระหนกกับพายุโซนร้อนวาชิที่กำลังจะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งในประเทศมาเลเซียในวันที่ 21 ธันวาคมนี้เพราะว่าจะส่งผลให้ลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุมพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างมีกำลังแรงและมีฝนตกเพิ่มมากขึ้นในระยะนี้ค่ะ โดยพายุลูกดังกล่าวจะอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำจะต่างจากที่เกิดขึ้นในประเทศฟิลิปปินส์นะคะดังนั้นจึงมั่นใจได้ว่าจะไม่ก่อให้เกิดอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนในพื้นที่นราธิวาสและพื้นที่จังหวัดภาคใต้ตอนล่างอย่างไรก็ตามช่วงนี้อาจจะมีฝนตกหนักติดต่อกันหลายวันและอาจจะส่งผลให้ระดับน้ำในแม่น้ำสามสายหลักของนราธิวาสเพิ่มสูงขึ้นจึงขอให้มีการเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะใน 2-3 วันนี้ค่ะที่อาจจะเกิดน้ำป่าไหลหลากได้เนื่องจากปริมาณน้ำฝนสะสมที่เพิ่มมากขึ้นในหลายพื้นที่ค่ะ
ขณะที่ประชาชนในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างก็ยังคงติดตามการเคลื่อนตัวของพายุวาชิที่พัดถล่มประเทศฟิลิปปินส์ก่อนหน้านี้อย่างใกล้ชิดนะคะแม้กรมอุตุนิยมวิทยาจะระบุว่าพายุลูกดังกล่าวอาจเปลี่ยนเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำค่ะเพราะปะทะกับมวลอากาศเย็นในทะเลจีนใต้ซึ่งจะส่งผลให้ภาคใต้ตอนล่างเกิดฝนตกหนักค่ะ ชาวบ้านจังหวัดนราธิวาสเฝ้าติดตามสถานการณ์น้ำในแม่น้ำสุไหงโกลกอย่างใกล้ชิดแม้ขณะนี้ระดับน้ำจะอยู่ต่ำกว่าตลิ่งแต่หลายคนยังไม่วางใจกับสถานการณ์นะคะเพราะกังวลว่าหากพายุวาชิขึ้นฝั่งที่ประเทศมาเลเซียตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือนในอีก2วันข้างหน้าจะส่งผลให้เกิดฝนตกหนักจนน้ำในแม่น้ำสุไหงโกลกเพิ่มสูงขึ้นเข้าท่วมบ้านเรือนริมแม่น้ำชาวบ้านส่วนหนึ่งซึ่งได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมก่อนหน้านี้จึงยังเก็บทรัพย์สินไว้ในที่ปลอดภัยค่ะ ส่วนพื้นที่ริมทะเลสาบสงขลาขณะนี้มีน้ำทะเลหนุนประกอบกับภาวะฝนที่ตกหนักในช่วงหลายวันที่ผ่านมาส่งผลให้บ้านเรือนในพื้นที่อำเภอสิงหนครอำเภอควนเนียงและอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลายังเดือดร้อนจากการถูกน้ำท่วมสูง 20-30 เซนติเมตรค่ะ ขณะที่ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกยังคงติดตามพายุวาชิที่คาดว่าจะเคลื่อนตัวจากประเทศฟิลิปปินส์ไปขึ้นฝั่งที่ประเทศมาเลเซีย ล่าสุดพบว่าพายุลูกดังกล่าวอาจจะอ่อนกำลังลงเนื่องจากปะทะกับมวลอากาศเย็นในทะเลจีนใต้และอาจกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำซึ่งจะส่งผลให้จังหวัดภาคใต้ตอนล่างอย่างเช่นจังหวัดนราธิวาสยะลาปัตตานีและจังหวัดสงขลามีฝนตกหนักและคลื่นในทะเลอ่าวไทยมีความรุนแรงเพิ่มขึ้น
ส่วนบรรยากาศในประเทศเกาหลีเหนือตอนนี้เต็มไปด้วยความโศกเศร้ากับการจากไปของนายคิมจองอิลบุคคลที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้นำอันเป็นที่รักของประชาชนซึ่งรัฐบาลสั่งงดกิจกรรมบันเทิงทุกชนิดค่ะพนักงานของบริษัท 326 Electric Wire รวมตัวกันในห้องประชุมเพื่อติดตามข่าวจากสำนักข่าวกลางของเกาหลีเหนือที่รายงานการเสียชีวิตของนายคิมจองอิลวัย 69 ปี ทันทีที่ทราบข่าวพนักงานต่างพากันร้องไห้และแทบไม่เชื่อว่าผู้นำอันเป็นที่รักเสียชีวิตแล้วจริงๆเช่นเดียวกับเด็กนักเรียนที่ได้ดูรายงานข่าวต่างพากันร้องไห้ ผู้สื่อข่าวของสำนักข่าว CCTV จากประเทศจีนได้สอบถามความเห็นของชาวเกาหลีเหนือตามท้องถนนทุกคนต่างเสียใจและไม่สามารถบรรยายความรู้สึกออกมาเป็นคำพูดได้มีหลายคนที่ร้องไห้อย่างหนักจนไม่สามารถพูดคุยกับผู้สื่อข่าวได้ สำนักข่าว AFP รายงานบรรยากาศในกรุงเปียงยางวันนี้เงียบเหงาผิดปกติร้านค้าส่วนใหญ่ปิดทำการประชาชนต่างพากันไว้อาลัยให้กับนายคิมตามสถานที่ต่างๆที่มีรูปภาพขนาดใหญ่ของนายคิมติดตั้งอยู่ส่วนกิจกรรมบันเทิงทุกอย่างถูกระงับไปจนถึงวันที่ 29 ธันวาคมนี้และรัฐบาลกำลังเตรียมประกาศให้มีการไว้อาลัยทั่วประเทศ ส่วนสถานทูตเกาหลีเหนือในกรุงมอสโกของรัสเซียลดธงครึ่งเสาเพื่อไว้อาลัยให้กับนายคิมจองอิลทั้งนี้นายคิมเพิ่งจะเดินทางเยือนรัสเซียเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาและเป็นการเยือนครั้งแรกในรอบ 9 ปีแต่เนื่องจากนายคิมหวาดกลัวการเดินทางด้วยเครื่องบินเขาจึงนั่งรถไฟไปที่แคว้นบูยาเตียโดยนายดิมิทรี เมดเวเดฟประธานาธิบดีเดินทางมาต้อนรับผู้นำเกาหลีเหนือที่นี่ ด้านกระทรวงการต่างประเทศของจีนออกแถลงการแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อข่าวอสัญกรรมของนายคิมจองอิล
京西朝鲜最高领导人金正日病逝，我们对此表示深切哀
และแสดงความห่วงใยไปยังชาวเกาหลีเหนือ
向朝鲜人民致以
จีนนั้นถือเป็นชาติเพื่อนบ้านและพันธมิตรที่ใกล้ชิดเกาหลีเหนือมากที่สุดนักวิเคราะห์มองว่าข่าวการอสัญกรรมของนายคิมจองอิลอาจสร้างความกังวลแก่รัฐบาลจีนซึ่งให้ความสำคัญกับเสถียรภาพในภูมิภาคอย่างยิ่ง โดยมีความเป็นไปได้สูงว่าจีนอาจจะกำลังห่วงใยว่านายคิมจองอุนที่ได้รับการวางตัวขึ้นเป็นผู้นำคนใหม่ยังใหม่เกินไปและอาจไม่มีบารมีมากพอในการควบคุมรัฐบาลและกองทัพนอกจากนี้ยังกังวลว่าหากเกิดความวุ่นวายในเกาหลีเหนืออาจจะทำให้คลื่นผู้อพยพทะลักเข้ามาในจีน ขณะที่วันนี้มีการประชุมคณะรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้ให้กระทรวงการต่างประเทศของไทยส่งสารแสดงความเสียใจไปยังรัฐบาลเกาหลีเหนือด้วย
วันนี้ศาลอาญานัดฟังคำสั่งขอปล่อยตัวชั่วคราวนายอริสมันพงษ์เรืองรองแกนนำนปชหลังจากที่ทนายพร้อมกับภรรยาได้ยื่นคำร้องและหลักทรัพย์ขอประกันตัวเป็นครั้งที่2นะคะในที่สุดศาลอาญาก็ไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวนายอริสมันจำเลยในความผิดฐานก่อการร้ายค่ะเนื่องจากเห็นว่าพยานหลักฐานในการยื่นคำร้องของจำเลยไม่มีน้ำหนักเพียงพอ ศาลอาญามีคำสั่งยกคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวในคดีที่นายวาสุเทพศรีโสดาทนายความยื่นคำร้องพร้อมเงินสด4ล้านบาทเพื่อขอประกันตัวนายอริสมันพงษ์เรืองรองแกนนำกลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปชจำเลยในความผิดฐานก่อการร้าย โดยศาลพิเคราะห์แล้วเห็นว่าพยานหลักฐานจำเลยในชั้นไต่สวนคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวซึ่งโจทก์ฟ้องว่าจำเลยกระทำความผิดในคดีก่อการร้ายเป็นข้อหาร้ายแรงและมีโทษสูงสุดคือประหารชีวิต ประกอบกับจำเลยเบิกความยอมรับในชั้นไต่สวนว่ามีการปราศัยในช่วงการชุมนุมกลุ่มนปช.ที่มีถ้อยคำระบุชัดเจนว่าหากรู้ว่าจะปราบปรามไม่ต้องเตรียมอะไรมากนำขวดแก้วคนละใบมาเติมน้ำมันเอาข้างหน้าบรรจุให้ได้ 75 ซีซีถึง 1 ลิตรถ้าเรามา 1 ล้านคนในกรุงเทพมหานครมีน้ำมัน 1 ล้านลิตรรับรองกรุงเทพมหานครเป็นทะเลเพลิงอย่างแน่นอน ซึ่งคำเบิกความดังกล่าวก็เป็นการสะท้อนความคิดและเป้าหมายทางการเมืองที่มีลักษณะค่อนข้างรุนแรงค่ะ ทางนำสืบของจำเลยจึงไม่มีน้ำหนักเพียงพอให้เชื่อได้ว่าหากอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวจำเลยจะไม่กระทำการใดๆที่ร้ายแรงในลักษณะเดียวกันอีก นอกจากนี้ศาลยังเห็นว่าการที่จำเลยให้เหตุผลถึงการหลบหนีการจับกุมว่าถูกข่มขู่จากเจ้าหน้าที่รัฐจนทำให้เกิดความไม่ปลอดภัยแต่จากการไต่สวนคำร้องจำเลยไม่มีพยานบุคคลหรือพยานหลักฐานอื่นที่มีน้ำหนักน่าเชื่อถือเพียงพอมาสนับสนุนให้เชื่อได้ว่าข้อเท็จจริงต่างๆเป็นจริงดังที่จำเลยอ้างอีกทั้งชั้นไต่สวนมีเพียงจำเลยและนางรพิพันธ์พงษ์เรืองรองภรรยาจำเลยเท่านั้นที่เบิกความและให้ถ้อยคำต่อศาลว่าหากจำเลยได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวจะไม่หลบหนีในระหว่างการพิจารณาคดีโดยไม่มีพยานหลักฐานอื่นที่เหมาะสมน่าเชื่อถือมาสนับสนุนจึงไม่มีน้ำหนักเพียงพอให้เชื่อได้ว่าหากศาลอนุญาตให้ปล่อยตัวจำเลยชั่วคราวในระหว่างการพิจารณาคดีจำเลยจะไม่หลบหนีอีก ศาลจึงเห็นว่าในชั้นนี้คดียังไม่มีเหตุสมควรให้ปล่อยตัวจำเลยชั่วคราวในระหว่างการพิจารณาคดีตามคำร้อง จึงมีคำสั่งยกคำร้องค่ะ
ส่วนคดีสังหารคนสนิทของอดีตผู้สมัครสสเขตดอนเมืองจากพรรคประชาธิปัตย์นั้นในคดีนี้มีการอ้างชื่อของตัวละครที่เข้ามาเกี่ยวข้องว่าอาจจะเป็นผู้ที่เกี่ยวข้องกับการสังหารหลายต่อหลายคนนะคะวันนี้หนึ่งในนายทหารที่มีการอ้างรายชื่อเกี่ยวข้องกับคดียิงนายสุแชขออภัยค่ะนายชุติเดชเกิดสุวรรณหัวคะแนนและคนสนิทของนายแทนคุณจิตอิสระผู้สมัครสสพรรคประชาธิปัตย์เข้าให้ข้อมูลกับตำรวจโดยยืนยันเรื่องพลทหารรับใช้ขโมยพระเครื่องไปขายต่อให้นายชุติเดชนั้นตกลงกันได้แล้วและถือว่าเป็นเรื่องเล็กที่ไม่น่าเกี่ยวข้องกับการสังหารนายชุติเดชนาวาอากาศเอกพิเศษสุรชัยคงเทศนายทหารปฏิบัติการประจำการกองบัญชาการกองทัพอากาศ นายทหารที่มีรายชื่อว่าเข้ามาเกี่ยวข้องกับคดียิงนายชุติเดชสุวรรณเกิดหัวคะแนนและคนสนิทของนายแทนคุณจิตอิสระผู้สมัครสสเขตดอนเมืองพรรคประชาธิปัตย์เดินทางเข้าให้ข้อมูลกับพันตำรวจเอกรังสรรค์ประดิษฐ์ผลผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลดอนเมืองเพื่อเป็นพยานในคดีนายชุติเดช หลังใช้เวลานานกว่า 2 ชั่วโมงนาวาอากาศเอกพิเศษสุรชัยเปิดเผยว่าความขัดแย้งระหว่างตัวเองกับนายชุติเดชเกิดขึ้นเมื่อปลายปี 2551 ต่อเนื่องปี 2552 พลทหารรับใช้ที่บ้านได้ขโมยพระเครื่องที่เก็บไว้ไปขายให้กับนายชุติเดชจากนั้นมีการตกลงกันในปี 2553 ที่สถานีตำรวจนครบาลประชาชื่นและนายชุติเดชนำพระเครื่องบางส่วนมาคืนให้ ขณะที่พลทหารที่ก่อเหตุยังถูกจำคุกในข้อหาลักทรัพย์ตั้งแต่ปี 2552 จนถึงปัจจุบัน นาวาอากาศเอกพิเศษสุรชัยยังยืนยันด้วยว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวกับนายชุติเดชรวมถึงไม่รู้จักบ้านพักของนายชุติเดชแต่ทราบข่าวการเสียชีวิตจากหนังสือพิมพ์แต่ว่าไม่ได้ให้ความสนใจ ทางด้านนายแทนคุณวันนี้พานาง